ครับ วันนี้กับ Brave Frontier ลงล่าบั้งไฟกันอีกแล้ว จะมาให้ดูตัวอย่างคำว่าโดนดักกลางทางเป็นยังไง ฮะ ธรรมดาจะมีด่านกลาง สำหรับรอบอื่นๆที่เคยโชว์มันจะมีธาตุดินกับธาตุไฟใช่ไหมครับ อันนี้เมื่อกี้เพิ่งปราบลูกน้องลูกกระจอกมันไป เอาทีมน้ำมาล้วนเลย แล้วเพื่อนลุงมืดมา เจอสายฟ้าซะ ดักกลางทางคืออย่างนี้แหละ โอเค ลุยกันต่อ แต่ถ้ามาอย่างนี้มันน่าจะมีความแตกต่างในการ drop นะ ดูดิ อัดไม่เข้า ต้องคอยกดปิด กดปิด auto ด้วย เพื่อจะรอให้มันฮิว โอ้โห ยิงกันแม่นจริง สงสัยจะมีตายอ่ะ นี่ไงจนได้ เป็นการโจมตีแบบสุ่มนะครับ ไม่ใช่โจมตีทุกตัว โดนดักกลางทางซะ เซ็งชิบเป่งเลย อ่ายัดยาเอา เอาให้สะใจเลยอ่ะจัดบอสธาตุสายฟ้ามาสองตัวเลย เอาทีมธาตุน้ำไปการยิงสุ่มนี้ถ้าเราเอามาเล่นเองมันก็จะดูน่ารำคาญนะ เราชอบแบบเป๊ะๆเลยดีกว่า สาดทุกตัวไปเลย แล้วจะตีเดียวก็ตีเดียวไปเลย เนี่ย skill มันติดดาบหัก เทเมจเนี่ยลดลงหัวภาพเลยแหละผมคงไม่ลงล่าน้องเป็ดให้ดูนะ เพราะครบทีมแล้วล่ะ โอเค น่าจะตายแล้วที แซงชิบเป่งเลย โอ้ ยังเหลืออีกเหรอ ตายดิ เออ นี่แหละครับ โดนดักกลางทาง ซึ้งเลย แหม เราก็สบายใจนะ เล่นไปสองสามตา ลืมไปแล้วว่ามัน เคยจำอยู่ว่ามันมี แต่ไม่รู้ที่ด่านไหน เดี๋ยวต้องไปดูด่านรองบอสอีกที ว่าจะมีดักกันอีกไหม ด่านรองบอสนี่คือตัวระดับสูงแล้วล่ะ ไม่ใช่ตัวแจกฟรีตามด่านอย่างนี้ นี่ก็ตัวระดับหัวหน้ามาอีกตัวเลย อัดไม่เข้าอีกแล้ว แต่เหลืออย่างนี้ก็ดีนะ เพราะเราจะได้เก็บเกรด แล้วมันก็รู้จักตีนะ จะเลือกตีตัวเลือดน้อยๆก่อน เกรดเต็มก่อนเจอบอสอะ เอ้ย ก่อนเข้าห้องรองบอส มาโหดอย่างนี้มันน่าจะ drop ให้นะ น่าจะ โอ้ เจอฟีนิกซ์สบาย สาดไปเลย คงสาดแต่ตาแรกนะหลังจากนี้ก็จะตีให้เก็บให้เกรดมันเต็ม คงอยู่กันได้สักสาม turn แหละ โอ้แต่เกรดน้อยอย่างงี้ เออเราชนะท่านี่ก็ไม่มีอะไรให้กลัวแล้วล่ะ ลุ้นแต่ห้องบอสมัน น้องบั้งไฟจะใจดีกับเราป่ะ โอ้โห ท่าจะนานนะ ได้อยู่นี่ว่ะ อีเวนต์นี่แจกตัวดีๆอย่างที่บอกนั่นแหละครับ แต่ระยะเวลามันโอ้สั้นมาก ตัวละยี่สิบสี่สิบแปดชั่วโมง คือไม่มีทางที่เราจะล่าได้ครบทุกตัว ที่จริงมัน drop ไปสักตัวก็ดีใจแล้วล่ะ เพราะเมื่อวานลงกี่รอบอะ สามสี่รอบไม่มาสักตัว โอเค โอ้เกรดไม่ขึ้นเลยว่ะ เอาเพื่อนมังกรน้ำมา ลงมืดนี่มันดีตรง เพิ่ม status ให้เราทุกอย่าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเจ๋งเลยแหละ ลดแรงโจมตีของธาตุมืดธาตุแสงด้วย แต่การจะได้มานี่ยากมาก ไอ ดี นี้ก็ยังไม่ผ่านคานเลย จัดสายฟ้าเต็มไปก็เท่านั้น ลืม step แล้วไงว่าต้องป้องกันตัวเองตอนไหน ตีตอนไหน ลืมหมดเลย วิ่งโง่ๆไปสู้ก็โห มันตีครึ่งหลอด ครึ่งหลอด สองชุดตาย สองชุดตาย ชุบไม่ทันหรอก มาเจอแล้ว เอาละมาลุ้นกันว่า เธอจะบีบีสักกี่ที เอาให้รอดกันนะ แล้วค่อยลุ้นตอน drop ก็ไม่น่าจะตายแล้วนะ แต่ไม่แน่ อ๋อ อันนั้นมันแพ้ธาตุนี่ ตัวพวกนี้มันเลเวลดาวมันยังไม่ห้าดาวไงฮะ ห้าดาวในสองตัวบน นี่สามดาวด้วยซ้ำ นี่สี่ดาว เลเวลก็ไม่เต็มด้วย มาแล้ว มาแล้ว อย่าแถม อย่าแถม บีบี ทีเดียวนี่ยังคุยกันได้ ไม่งกยาแล้วรอบนี้ โอ้ย มังกรน้ำ บีบี มันก็เพิ่มการ drop ของผลึก บี บี มั้ง ต้อง เอส บี บี ดิ เอส บี บี ของมังกรน้ำเพิ่มการ drop ของผลึก บี บี Brave Burst ขีดข้างล่างเลยครับ ใช้ท่าไม่ตาย มาขนาดนี้ก็ไม่ยากแล้วล่ะ เอาเอาชัวร์เอาชัวร์ เกมนี้มันก็มีเสียงนะ แต่ปิดหมดเลย ไม่ปิดหรอก เปิดให้เบา เพราะเวลาอัดอย่างนี้มันเสียงสะท้อนกันเอง ไม่รู้ไปจัดสายไฟอะไรผิด หรือว่าไมค์มันห่วยเกินไปบ้าง โอ้โห โอ้โห ใจเย็นลูก เฮ้ย ลืมปิด โอ้ เกือบแล้ว เอาสะใจครับ ตีธรรมดาก็ตายแล้วล่ะ ปิดเกมโหดๆหน่อย ดวงวิญญาณจะได้ไม่หนีไปไหน เกมนี้มันจะน่าเบื่อตรง มัน drop ยากนี่แหละ อ่ะ มาไหม โอ้โห โคตรเซ็งเลย เสียสามสิบห้า energy ใช้เวลารอประมาณ ห้าชั่วโมง หกชั่วโมง เพื่อความว่างเปล่า นี่ที่นั่งด่าอยู่ทุกวันกันก็อย่างนี้แหละ drop ยากขนาดนี้มึงจะเอามาทำไม โอเคครับ เดี๋ยวผมลงเองต่ออีก สองสามรอบแหละ คือจะจัดทีมไฟไง ธาตุน้ำก็มีประมาณนี้ละ อ่า ชั้นหนึ่งชั้นสองก็มีโอกาส drop นะครับ แต่เปอร์เซ็นต์มันก็จะน้อยกว่า แต่ถ้าฝีมือยังไม่ถึงขั้นขนาดนั้นก็ชั้นหนึ่งชั้นสองไปก่อน มันมาก็ถือว่าดีนะ เพราะลงชั้นสามก็ใช่ว่าจะ drop ง่าย อยู่ที่ดวงแล้วละ โอเคแล้วครับวันนี้ สวัสดีครับกับ Brave Frontier